ไปเข้าบ้านแล้ว
ไม่
ไป
ไม่ อย่าไป
ทำอะไรวะเนี่ย
ถอนงอกแม่พ่ออย่างเงี้ย
หาเห่าให้พ่อเหรอ
ผมงอกเยอะ
ฮะ หา
เนี่ย
เยอะ
หาเห่าให้พ่อโอ้โห
ไม่ได้
มีงอกแล้ววะ
โทษนะ
เฮ้ยพ่อมีงอกแล้ววะ
อ่ะพ่อแก่แล้ว
ฮะ
พ่อแก่แล้ว
พ่อแก่แล้วแล้วเราอะ
เฮ้ย
ฮะ
อีอียศ
ใครเราเยอะแล้ววันนี้จะไปไหน
เป็น ไปยันเนี่ย
เฮ้ยพรุ่งนี้ไปเรียนแล้วอ่ะ
เออพรุ่งนี้ไปเรียน
อ้าวนั้นอยู่นี่เลย
เฮ้ยอย่าพูด
ไม่ ไม่อย่างงั้นก็ไม่ได้กินชาบู
อ่า
อ้าว
เพราะเขานัดกินกัน
อ่า
พี่น้องเขานัดกินตอนเย็นกัน
เอาแล้ว
อ่า
จะไปยังไงถ้างั้นก็ต้องไม่ไปโรงเรียน
ไปแล้ว
กินชาบู
หิว แล้วกันเลยหิวแล้ว
อ่า ถ้างั้นก็ไม่ต้องไป
หิวอะไรอ่ะ มันลองไป
หม้อ
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้วฮะ และรีรีระบงระผ้ายังเนี่ย
อย่างนี้พาดีไป
<laughs>
โอ้โห
ไปเร็ว
อ๋อถ้างั้นก็ไปโรงเรียนไม่ไปชาบู
เดี๋ยวเอ้ย
เลือกเอาไปโรงเรียนกับกินชาบูหนูจะเอาอะไร
กูป่าอร่อย
อ้าวแล้วแม่ไปโรงเรียนแล้ว
ไปดิ
ไม่หาอาจารย์จิวเหรอ
เออใจอยากกัน
เห็นทุกทีอยากไปโรงเรียนจัง
ฮะ
ใจอยาก
<laughs> งานจะ แหมสะกิดไม่ได้เลยแล้วมึง ฮะ
เอ๊ะใจอยากกัน
อืมได้งานกัน
ใจอยากกัน
เฮ้ยเนี่ย
เก็บเสื้อผ้าไปเลยลูกไปเลยไปอยู่เลยไปอยู่กับกระจิวเลย
ไปไหน ตาเจียว ฟังมา
พ่อชักจะไม่พอใจแล้ว
เว้ย
ไม่พอใจแล้ว
เออชักไม่พอใจแล้ว
ตัวแค่นี้
อ้อนพ่อยังไงวะอ้อนพ่อยังไง อือหือ หมั่นไส้จังอ่ะ
ไม่ดีกันหรอกพ่อเขาบอกว่า
เนี่ยยิ่งโตยิ่งพูดจาไม่ได้เรื่องเลยพ่อไม่เคยสอนเงี้ยเลยเนี่ย
กัน
เออ
มั่วตัวโซ่เหลือง อืม
โอ้โกรธแล้วโกรธแล้วต้นโกรธแล้ว
คุยแต่กระจิวกระจิวเนี่ย
หนา
เลี้ยงมาจน
เอาใจอยากกันเลย
น้าแสบก็เลี้ยงมายายน้อยก็เลี้ยงมาน้าแป๊ดก็เลี้ยงมาแม่ก็เลี้ยงพ่อก็เลี้ยงโตมาจะไปอยู่กับกาจิว
ตายแล้ว เจ้าไปยา
ฮะ
เจ้ายา
อะไรนะเที่ยวพัทยาด้วย
ได
<laughs> สุดย้อดใช่ไหม
เจ้าไปยา
ไปอะไรนะ
เจ้าไปยา
กรุงเทพ
ยา
ฮะ
ยา
เอาอีกแล้วคำใหม่มาอีกแล้ว
อะไรวะ
พัทยา
เจ้าไปยา
พัท กรุงเทพกับพัทยาอือหือ
ไปไหม เคยไปไงพูดอ่ะ
สุดยอด สุดยอดเลย
เคยไปเหรอเคยไปไหน
เออ นู่น
ที่ไหน
เทพะ
แล้วพัทยาเคยไป
เออ
ไปกับใคร
อืมมั่ว
ไม่เคยอะ
ไปกับอาจารย์จิวแน่นอนเลย
พี่จะ พี่ พี่จะเจอ
เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนะเดี๋ยวพ่อมีตังค์พ่อพาไปเที่ยวพัทยาพาไปเที่ยวทะเล
เออ
ได้
เออเสร็จแล้วก็ผลักลงให้ฉลามกินไปเลย
ได้มา อ่า
<laughs> ไปยัง
เบื่อเด็กวะ
ไปยัง
แล้วมาทำไมเนี่ยมาทำไม
มาทำไม
อย่ายศเลย
ฮะ
อย่ายศ
มาอ่ะ
มหาทรยศนี่
<laughs>
เอ้ย
ทำไมนอนนี่ที่หลังไม่ต้องมาเลยนะ
อ่า
ไอ้วะ
นอนนี่ไหมล่ะ
ไอ้วะ
มานอนนี่คืนนะเดี๋ยววันหลังก็ได้มาใหม่
เดี๋ยวพ่อดูจมูกดิ
นอนนี่นอนนี่คืน
โอ้โหสับประหลาดชัดๆเลยดูนี่น่ะ
เอ้ย
<laughs> มาอันนี้ป่ะเออ